ค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกแก้วพญานาคสีเขียวนะคะ สังเกตเห็นเงาที่อยู่ข้างในลูกแก้วไหมคะ จะเป็นรูปหน้าคนแล้วก็จะมีงอนแหลมๆโผล่ขึ้นมา ข้างล่างลงมาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆลำคอ แต่มีลักษณะใหญ่กว่าคอของคนปกติทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ถ่ายรูปเล่นนะคะ ถ่ายรูปลงเฟซ <laughs> ถ่ายรูปลงเฟซก็ถ่ายไปหลายรูป ก็พอถ่ายเสร็จเราก็มานั่งเลือกรูปนะคะ รูปไหนสวยรูปไหนไม่สวย ถ้ารูปไหนไม่สวยเราก็ลบทิ้ง รูปไหนสวยเราก็เก็บไว้ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆ แล้วก็มาสะดุดตาตรงลูกแก้วลูกนี้ค่ะ มันเป็นเงาแปลกๆที่เราไม่เคยเห็น เพราะว่ารูปทั่วไปเนี่ยปกติทั่วไปมันจะเป็นเงาตรงข้างๆใช่ไหมคะ เป็นเงาวาวๆข้างๆ แต่ลูกแก้วลูกนี้มีเงาอยู่ตรงกลาง มันไปสะดุดตาตรงเงาตรงกลางอะค่ะ แล้วก็มาขยายดู อันนี้เป็นภาพที่ขยายแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งขยายดู อุ๊ย ไม่ใช่เงาปกติแล้ว เราก็คิดในใจนะ นี่มันไม่ใช่เงาปกตินี่ นี่ท่านมาให้เราชมบารมีท่านอีกแล้วเหรอ ท่านอยู่ในลูกแก้วลูกนี้เหรอ เราก็คิดประมาณนี้เนาะ แบบท่านมาให้เราเห็น ท่านมาให้เราชมบารมี หรือว่าท่านเป็นเจ้าของลูกแก้วลูกนี้ เราก็คิดประมาณนี้ แล้วแบบมันไม่ได้มีแค่รูปนี้นะคะ มันมีรูปนี้ด้วย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่ถ่ายวันเดียวกัน ก็ถ่ายติดมาหลายๆรูป ถ่ายมาเกือบ10รูป <laughs> 20รูปได้มั้ง <laughs> ก็ถ่ายหลายรูปอะค่ะ อันไหนไม่สวยเราก็ลบทิ้งเนาะตามภาษา แล้วเราก็มาเจอรูปนี้ค่ะ ก็รูปนี้กับรูปนี้ รูปนี้เราก็อันเนี้ยเป็นหน้าคนชัดเจนนะคะ จะบอกว่าหน้าเราก็ไม่ใช่หน้าเราไม่แหลมขนาดนี้ หน้าเราออกแนวกลมๆ ก็คิดว่าไม่ใช่หน้าคิดว่าไม่ใช่หน้าตัวเองอะเราก็มาเห็นตา เห็นลูกตาอะไรชัดเจน เป็นลักษณะคล้ายๆผู้หญิง เราก็คิดว่ารูปนี้น่าจะเป็นผู้หญิง แล้วรูปนี้น่าจะเป็นผู้ชาย อันนี้ความคิดของเรานะ เราแบบอันนี้เราก็ลงเฟซเหมือนเดิมนะ แล้วเขาเรียกอะไร แล้วแต่ใครจะดูออกดูไม่ออกแล้วแต่ใครจะพิจารณาว่ายังไง แต่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นท่านน่ะ น่าจะเป็นเจ้าของลูกแก้วลูกเนี้ยที่อยู่ในเนี้ย เป็นดวงจิตของพญานาคองค์ใดองค์หนึ่งที่อยู่ในนี้นะ เราก็คิดประมาณเนี้ย คือเราเชื่อเราศรัทธาเรื่องนี้ เราก็คิดว่าน่าจะเป็นท่าน ท่านน่าจะเป็นเจ้าของลูกแก้วดวงนี้ ดวงจิตของท่านน่าจะอยู่ในนี้เราก็คิดประมาณนี้ เราก็คิดว่า ใช่แหละ เพราะว่า มีลูกแก้วลูกนี้ค่ะ คือประหลาดสุด <laughs> ประหลาดสุดแล้ว คือแบบมีอะไรให้พิศวงให้แปลกๆอยู่เรื่อย เวลาถ่ายรูปนี่ จะเห็นอะไร แปลกๆอยู่ในนี้เยอะมาก ในลูกแก้วลูกนี้เยอะมาก อันนี้ก็คือถ่ายไว้พักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็มาถ่ายเล่นๆอีก ก็เจออีกอะค่ะ แต่เดี๋ยวว่างๆเลยจะหารูปมาให้ดูนะคะ ถ่ายติด เดี๋ยวนะ เผื่อหาเจอเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้จะเป็นวิดีโอนะคะ สังเกตดูนะคะ เนี่ยค่ะ พอหมุนหมุนไปแล้วหายไปเลย หาไม่เจอเลย เนี่ยอันนี้มันย้อนกลับมาอีกรอบนึง คือพยายามหมุนหาแล้วอะแบบ แต่มันไม่เจอ อันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งนะ <laughs> เนี่ย เราก็สังเกตหลายรอบอยู่นะแบบ เอ๊ะ คืออะไรทำไม หมุนหาอีก หมุนหาอีกยังไงก็หาไม่เจอ มันหายไปไหน รูปเมื่อกี้นะคะ รูปที่ถ่ายติดหน้าค่ะ เนี่ย รูปเดียวกันนะคะ กับวิดีโอเมื่อกี้ให้ลูกแก้วรูปเดียวกัน เป็นลูกแก้วที่แบบมีความพิศวงมาก คือแบบท่านอาจจะมีดวงจิตของท่านอยู่ในนี้ก็ได้ เนาะ ใครจะไปรู้ แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาแล้วจะพิจารณานะคะ ตรงเนี้ย ถ่ายติดนี่น่าจะมี อยู่ 4 ภาพนะคะ รวมวิดีโอนี้เป็น 5 เดี๋ยวจะหาภาพอื่นๆให้ดู อันนี้เป็นอีกภาพหนึ่งที่ถ่ายติดพลังงานบางอย่างมานะคะเนี่ย อันนี้จะเห็นเป็นเส้นๆขึ้นๆนะคะ คล้ายๆก้อนเมฆอะค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเงาๆ เป็นเส้นๆอยู่ตรงเนี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งที่ แต่ก็ไม่ได้ชัดเจนนะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ในนี้ ท่านอาจจะมีดวงจิตของท่านอยู่ในนี้ แล้วก็อันนี้อีก อันนี้ถ่ายมุมเดียวกันนะคะ แต่ไม่มี เนี่ยเห็นไหมคะ จะมีแค่ตรงนี้ เนี่ยค่ะ จะมีแค่รูปนี้ อันนี้มีคนเช่าไปแล้วนะคะ เป็นญาติกัน เขาเห็นเขาอยากได้ เขาก็เลยขอเช่าไป ก็เราก็ถ่ายรูป แล้วก็ส่งรูปนี้ให้เขาดูนะคะ แบบว่ามีพลังงานบางอย่างติดมาด้วยนะ ดวงจิตของท่านอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ความเชื่อเนาะ แล้วแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ เราก็บอกไปแบบนี้เนาะ เขาก็เช่าไป แล้วก็ให้เขาเช่าไปแบบ นะ เขาน่าจะเป็นเจ้าของแหละ เขาถึงแบบอยากได้ เราก็เลยปล่อยให้เขาไป แล้วก็บอกท่านว่าไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่นะ อันนี้ก็เป็นญาติหนูเอง ก็ ไม่คงไม่ว่าอะไรหนูนะ เราก็พูดไปประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมี ภาพหนึ่งที่ถ่ายติดเหมือนกัน เดี๋ยวเอาให้ดูอีก นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะคะ ที่ถ่ายติดพลังงานบางอย่างได้ สังเกตตรงนี้ไหมคะเนี่ย เงาเงาตรงนี้ค่ะ เป็นลักษณะคล้ายๆกัน กับ ไอ้อะไรนะลูกแก้วลูกนี้เลย มีลักษณะคล้ายๆกัน อันนี้ก็ จะมีคนเช่าไปนะคะ อันนี้จะมีคนเช่าขอเช่าไปเหมือนกัน แล้วเขาทักเข้ามาในกล่องข้อความ เขาบอกว่า เขาอยากได้ ถ้าลูกถูกหวยลูกจะมาเช่า เขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พิมพ์ข้อความมาประมาณว่าถ้าลูกถูกหวยแล้วลูกจะเช่า แล้วลูกจะมาเช่า เราก็คิดในใจ เอ๊ะ ทำไมพูดแบบนี้ คือแบบ เราก็ เขาเรียกอะไรแบบ เหมือนจิตไม่บริสุทธิ์อะ เหมือนแบบมีความคิดไม่บริสุทธิ์ จิตไม่บริสุทธิ์ แบบ คือตังซื้อหวยมี แต่ทำไมตังเช่าลูกแก้วไม่มี เราก็คิดประมาณนี้เนาะ แบบว่า เอ๊ะ มันใช่เหรอ ถูกหวยเราจะมาเช่า คือแบบ คือเช่าหวังผลนี่ เราก็คิดในใจเนาะ แบบว่า เอ๊ะ เช่า มันเป็นการ มันไม่บริสุทธิ์ใจหรือเปล่า เช่าเพื่อหวังผล ตอนแรก เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แบบ รอดูซิเขาจะถูกหวยไหม ถ้าเขาถูกหวยก็แสดงว่า เขาจะได้ลูกแก้วลูกนี้ไป ถ้าเขาไม่ถูกหวยแสดงว่า เขาไม่สามารถครอบครองลูกแก้วลูกนี้ได้ จากนั้นมาเขาก็ไม่เคยถูกหวยอีกเลย แล้วก็ไม่ได้เช่าลูกแก้วลูกนี้ไป ก็แสดงว่า บุญไม่สัมพันธ์กันเนาะ กับลูกแก้วลูกนี้ คือแบบท่านอาจจะอยากอยู่กับเราก็ได้ ท่านไม่อยากไป เราก็คิดประมาณนี้ ท่านไม่อยากไปอยู่กับเขาคนนั้น แต่ท่านอาจจะอยากอยู่กับเรา คือแบบเราก็คิดว่าลูกแก้วดวงเนี้ย อาจจะมีดวงจิตของพญานาคองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ในนี้ก็ได้ ตอนแรกเราก็ไม่ได้ ตั้งใจจะถ่ายลูกแก้วลูกนี้นะคะ พอดีเราไปงานขายของงานแฟร์งานหนึ่งมาค่ะ ก็ให้กำไร เขาให้กำไลแขนอันนี้มา แล้วก็มีตัวเลข เราก็ชอบตัวเลข เขาบอกว่าตัวเลขมันสวยดี เราก็ ตอนแรกเขาจะเช่าแล้วนะ เราก็เตรียมตัวจะแพ็คส่งอะค่ะ แล้วก็มาวางไว้มุมนี้ แล้วพอดีเรามาเห็นอันเนี้ยเลขมันสวย แล้วก็ ถ่าย รูปเนี้ยจะลงเฟซ <laughs> ลงเฟซอีกละ ถ่ายรูปนี้ลงเฟซ แล้วแบบพอดีมันบังเอิญมาถ่ายติดพลังงานบางอย่างมาด้วย เราก็ส่งรูปนี้ให้เขาดู บอกว่าเฮ้ย ลูกแก้วลูกนี้อาจจะมีดวงจิตอยู่นะ อาจจะมีดวงจิตของพญานาคองค์ใดองค์หนึ่งอยู่ เขาก็ ภาวนานะเนาะ เขาก็อยากได้ ถ้าลูกถูกหวยลูกจะมาเช่า พิมพ์มาประมาณนี้ แล้วก็เอ้ยตายแล้วคิดในใจ จะถูกหวยไหมเนี่ย คือแบบ เขาก็ไม่ถูกจริงๆนะคะแบบเขาก็ไม่เคยถูกหวยเลยจากนั้นมา ก็แสดงว่าบุญไม่สัมพันธ์กันก็เหมือนอย่างว่าเนาะ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ถ้าใช่ก็คือใช่ ถ้าเขา มีบุญสัมพันธ์เขาก็คงได้ครอบครองลูกแก้วลูกนี้ หรือ ลูกแก้วลูกนี้อาจจะไม่อยากอยู่กับเขาก็ได้ เขาอาจจะอยากอยู่กับเราอะไรประมาณเนี้ย เราก็ไม่ได้ปล่อยเช่านะคะ ก็ยังอยู่กับเราอยู่ ก็ไม่เช่าละ ท่านอาจจะอยากอยู่กับเราก็ได้ ก็ ปล่อยไป ปล่อยคนคนนั้นไป แล้วก็ เก็บลูกแก้วลูกนี้ไว้ ก็มันเป็นความเชื่อเนาะ เป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคน แล้วก็ ไม่คิดว่าจะถ่ายรูปติดอะไรประมาณนี้ได้หลายๆอย่าง ท่านมาสื่อสารให้เรารับรู้ในหลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้ว ก้อนเมฆมาในรูปแบบของนภานิมิต มาให้เราเห็นใน รูปลักษณะของก้อนเมฆบ้าง ของ ลูกแก้วบ้าง ใน ลักษณะของก้อนเมฆก็จะเป็นก้อนเมฆรูปพญานาคบ้าง ก้อนเมฆรูปพญาครุฑบ้าง ก็แล้วแต่โอกาสนะคะ บางทีก็มาให้เห็นทั้งสององค์เลย ทั้งพญาครุฑทั้งพญานาค ก็ไม่รู้ว่า มาเพราะอะไรนะ <laughs> บางทีก็มาตีกันให้เห็น <laughs> ก็แล้วแต่เนาะเราเห็นแบบนั้นน่ะ เราก็เชื่อในสิ่งที่เราเห็น ก็แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาเนาะ เรื่องพวกนี้มันพูดกันไม่ได้ มัน บางคนไม่เชื่อเขาก็บอกงมงาย บางคนเขาเชื่อเขาก็ ศรัทธาต่อ ก็อย่างว่า ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง <laughs> ที่เขาพูดกันบ่อยๆ อันนี้หวังว่า คงจะชอบเรื่องราวพวกนี้นะคะ ดูชัดๆพลังงานบางอย่าง ที่ถ่ายติดมามีทั้งหมด4รูป 4ภาพไม่ใช่4